รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงเดือนพฤษภาคม 2568 นะครับซึ่งเดือนพฤษภาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนที่มีความพิเศษมากๆเลยนะครับเนื่องจากมีดาวที่มีการย้ายราศีครั้งประวัติศาสตร์ถึง3ดวงเลยทีเดียวก็คือมีดาวพฤหัส ดาวราหู ดาวเสาร์นะครับซึ่งในทางโหราศาสตร์เนี่ยจะเรียกว่าดาวตรีเทพเนื่องจากว่าเป็นดวงดาวที่จะมีผลต่อสภาพชีวิตโดยรวมถึง 90% เลยทีเดียวและที่สำคัญดาวทั้ง3ดวงนี้มีอัตราโคจรที่ไม่เท่ากันเลยนะครับดาวพฤหัสอัตราโคจร1ปีใน1ราศีดาวเสาร์อัตราการโคจร2ปีครึ่งใน1ราศีดาวราหูอัตราการโคจร1ปีครึ่งใน1ราศี แต่ทั้ง3ดวงนี้มาย้ายพร้อมกันในเดือนพฤษภาคมตรงนี้ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของแต่ละคนเลยทีเดียวนะครับโดยดาวราหูจะย้ายก่อนเลยวันที่5พฤษภาคมตามด้วยดาวพฤหัสวันที่13พฤษภาคมและตามด้วยดาวเสาร์นะครับ19พฤษภาคมซึ่งตรงนี้นะครับอาจารย์ได้ทำคลิปดาวใหญ่ย้ายเอาไว้เรียบร้อยและก็ดูดวงเจาะลงไปให้ว่าการเงินการงานความรักสุขภาพจะเป็นอย่างไรว่าถ้าทั้ง3ดวงนี้ย้ายพร้อมๆกันแล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นอย่างไรใครยังไม่ได้ดูรีบไปดูด่วนเลยนะครับในช่องนะแล้วก็ยังมีคลิปเจาะลึกแยกออกไปอีกว่าราหูอย่างเดียวจะส่งผลอะไร เสาร์อย่างเดียวจะส่งผลอะไรและพฤหัสอย่างเดียวจะส่งผลอะไรก็ไปติดตามรับชมกันได้นะครับและอาจารย์ย้ำนะครับทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยนะครับเป็นดาวจรดาวจรคือดาวที่โคจรอยู่บนท้องฟ้าจริงๆนะครับยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนนะผลการพยากรณ์จะดีจะร้ายเนี่ยขึ้นกับดาวในชะตากำเนิดนะครับว่ามีดาวอะไรมารับดาวที่ย้ายเข้าไปเจอกันถ้าย้ายเข้าไปเจอกันแล้วส่งผลทางลบมันก็จะส่งผลไม่ดีต่อดวงชะตาแต่ถ้าย้ายไปเจอกันแล้วส่งผลทางบวกก็จะส่งผลดีต่อดวงชะตาอย่างมากนะครับฉะนั้นใครที่อยากรู้ว่าดวงชะตาจริงๆจะเป็นอย่างไรอันนี้ต้องมาดูดวงส่วนตัวนะครับ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยัน10 ปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line @OpenDown
ลัคนาพฤษภพฤษภาคม 2568 นะครับดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์ในเดือนพฤษภาคมนี้ดาวศุกร์จะเริ่มเดินหน้าอย่างเต็มกำลังหลังจากที่เดินถอยหลังเดินวิปริตผิดปกติมาระยะหนึ่งแล้วนะครับจะส่งผลให้ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตมีความมั่นอกมั่นใจมีโอกาสดีๆมากมายเลยนะครับอาจารย์ได้ทำคลิปดาวใหญ่ย้ายไว้ให้เรียบร้อยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยรีบไปดูด่วนเลยในช่องนะครับอาจารย์ได้วิเคราะห์ดวงทั้งแบบภาพรวมดาวย้าย3ดวงพร้อมกันเป็นการเงินการงานความรักสุขภาพนะครับแล้วก็เจาะลึกดาวใหญ่แต่ละดวงที่ย้ายครั้งใหญ่แบบ12ปี18ปี30ปีดาวพฤหัสดาวราหูดาวเสาร์อย่างเงี้ยนะครับก็สามารถไปติดตามรับชมกันในช่องได้นะครับ1พฤษภาคมดาวพุธโคจรเสริฐ เดินหน้าอย่างเต็มกำลัง ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนการเงิน และเป็นเจ้าเรือนปุตตะโคจรเข้าสู่เรือนวินาศนะครับจะส่งผลให้ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยนะครับมีเหตุแห่งรายจ่ายที่มากขึ้นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับสังคมหมู่เพื่อนญาติพี่น้อง การบริหารจัดการการเงินต้องจัดการให้ดีทีเดียวเพราะว่าเริ่มต้นตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ5พฤษภาคมดาวราหูย้ายครั้งใหญ่ในรอบ18ปีเข้าสู่เรือนการงาน และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีหนักแน่นมั่นคงมีกำลังจะส่งผลดีในเรื่องของการงานเกิดการขับเคลื่อนเกิดการเปลี่ยนแปลงระดับของการงานบางคนมีโอกาสได้เลื่อนขั้นบางคนมีโอกาสได้งานมากขึ้นความรับผิดชอบมากขึ้นหรือบางคนอาจจะมีอาชีพเสริมรายได้เสริมเข้ามาให้สบายอกสบายใจนะครับ ให้เน้นการใช้แอปพลิเคชัน AI เทคโนโลยีพวกนี้จะมาส่งเสริมเรื่องการงานได้ดีทีเดียวนะครับ 13 พฤษภาคมดาวพฤหัสโคจรย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบ 12 ปีเข้าสู่เรือนการเงิน ดาวพฤหัสเป็นดาวประธานแห่งความสิริมงคลเป็นประธานแห่งสุภเคราะห์ทั้งปวงย้ายเข้าสู่เรือนการเงินจะส่งผลดีอย่างมากเลยนะครับบางคนมีโอกาสได้รับทรัพย์บางคนได้รับมรดกบางคนมีโอกาสได้รับเงินจากโชคลาภการเสี่ยงโชคเกิดความสำเร็จสมปรารถนาเกิดการเปลี่ยนแปลงระดับการเงินเจริญรุ่งเรืองโดดเด่นในรอบ 12 ปีเลยทีเดียวนะครับ 15 พฤษภาคม ดาวอาทิตย์โคจรย้ายราศีเข้าสู่ลัคนา ดาวอาทิตย์เป็นต้นกำเนิดของชีวิตและจะเป็นดวงดาวที่ชาร์จพลังให้กับดาวดวงอื่นฉะนั้นพอย้ายเข้ามากลุ่มลัคนาก็จะชาร์จพลังให้กับดวงชะตาด้วยจะส่งผลดีในเรื่องการงานความสัมพันธ์รอบตัวความสัมพันธ์ในครอบครัวจะเกิดการขับเคลื่อนต่อยอด จากแนวคิดสู่รูปธรรมต่างๆได้รับความร่วมมือเกื้อกูลสนับสนุนให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ17 พฤษภาคมดาวพุธโคจรเสริฐเดินหน้าอย่างรวดเร็วมาทับลัคนาเลยแล้วก็ยังไปร่วมกับดาวอาทิตย์อีกจะส่งผลดีในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องความสำเร็จทางการเงินโชคลาภ มีความสบายอกสบายใจการเชื่อมโยง connection ต่างๆเป็นไปตามปรารถนาดีมากนะครับ18 พฤษภาคมดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวจะเริ่มเดินหน้าอย่างเต็มกำลังอยู่ในเรือนลาภะ ลาภะหมายถึงโชคลาภหมายถึงโอกาสแล้วดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวหลังจากที่หลายเดือนที่ผ่านมาอาจจะเดินไม่ปกติส่งผลให้ชาวลัคนาพฤษภอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ยังไม่เป็นรูปธรรมสักทีมีการวางแผนมีการคิดมากขึ้นแต่ในเดือนนี้จะส่งผลดีนะมีโอกาสความสำเร็จต่างๆทำให้ชาวลัคนาพฤษภมีความมั่นอกมั่นใจเกิดการตัดสินใจถูกต้องนำพาสู่ความสำเร็จดีทีเดียวนะครับ19 พฤษภาคมดาวเสาร์ย้ายครั้งใหญ่ในรอบ30 ปีเข้าสู่เรือนลาภะ ลาภะก็หมายถึงโชคลาภหมายถึงโอกาส ดาวเสาร์ย้ายเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับจะส่งผลดีในเรื่องของการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เกิดโอกาสความสำเร็จที่รอคอยเกิดการเจริญเติบโตได้รับความไว้วางใจนำพาสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ23 พฤษภาคมดาวเกตโคจรย้ายราศี ดาวเกตเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจิตญาณพิเศษเป็นตัวแทนของแรงกระตุ้นนะครับเมื่อเข้าสู่เรือนสัจฉะแล้วเนี่ยจะส่งผลให้เกิดการขับเคลื่อนเดินหน้า หุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาญาติพี่น้องมิตรสหายนะมาเกื้อกูลสนับสนุนมาช่วยเหลือนำพาสู่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองทีเดียวนะครับ เลขมงคลประจำเดือน 67854
ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว